จะพร้อมแล้วแต่เดี๋ยวก่อนนะเราขัดอะไรนิดหน่อยต่ำเลยเร็วเขา้าเฮ้เฮ้เราด้วยไฮเปอร์บุกของฉันอยู่ไหนฉันเอาไปส่งให้ชายที่มีกำปั้นเดิมแสงแล้วตามที่สอนเนียบอนั่นเหรอว,ว้าวที่นี่มันอะไรกันเนี่ยนั่นแหละที่ฉันพูดถึงเข้าใจหรือยัง แกปล่อยของของฉันไปเปล่านะเข้าใจผิดแล้วโอ้จริงเหรอใช้วุฒิเลยหมายถึงวุฒินั่นเหรอ ด,ดีใจด้วยนะนายคือผู้รอดชีวิตนี่พ่อหนุ่มไฟแรงฮะชุดแท้ดีนี่ซื้อมาจากไหนหรอ <laughs>